สวัสดีครับ และยินดีต้อนรับผู้มีเกียรติทุกท่านสู่บริษัทคนธนบุรีจำกัด บริษัทคนธนบุรีจำกัด ก่อตั้งเมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยคุณดำรงเลิศมงคล ดำรงตำแหน่งประธานบริษัท คุณวัชรีเลิศมงคล ดำรงตำแหน่งรองประธานบริษัท คุณบุญเลิศเลิศมงคล ดำรงตำแหน่งกรรมการผู้จัดการบริษัท พร้อมด้วยที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิเชี่ยวชาญด้านต่างๆ เป็นทีมที่ปรึกษาอย่างสมบูรณ์ และเป็นบริษัทเดียวที่ได้อัญเชิญพระมาลาประกอบพระแสงดาบคู่ขององค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เป็นตราสัญลักษณ์ของบริษัท เพื่อบ่งถึงปณิธานอันแน่วแน่ เด็ดเดี่ยว มั่นคง ประกาศความเป็นหนึ่งในการดำเนินกิจการของบริษัท ภายใต้กรอบกฎหมายและจรรยาบรรณแห่งสื่อวิทยุและวิทยุโทรทัศน์ สถานีวิทยุโทรทัศน์ธนบุรี ประกอบด้วย สาม สถานีวิทยุ เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ ลูกทุ่งกรุงธน จุดรวมพลของคนลูกทุ่ง พรั่งพร้อมด้วยดารา ศิลปิน ผู้ดำเนินรายการ และผู้ดำเนินรายการกิตติมศักดิ์ เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ Music Relax เพลงเพราะฟังสบายจากอดีตถึงปัจจุบัน เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปดจุดเจ็ดห้า Play เอฟ เอ็ม เพลงเพราะไม่ใช่เล่น ฟังเพลงสตริงสากลร่วมสมัย ทั้งสามคลื่นความถี่วิทยุ สามารถกระจายรูปแบบความบันเทิงแบบสดๆ ด้วยรัศมีการออกอากาศ ครอบคลุมพื้นที่กรุงเทพมหานคร สมุทรสาคร บางส่วนของนนทบุรี นครปฐม ปทุมธานี สมุทรสงคราม และสมุทรปราการ นอกเหนือจากการรับฟังด้วยวิทยุ เอฟ เอ็ม ตามปกติแล้ว ยังสามารถรับฟังและรับชมผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท KHONTHONBURI ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ส่งสัญญาณผ่านระบบไฟเบอร์ออปติก ทำให้ภาพและเสียงรวดเร็วคมชัด และเพื่อเป็นการตอบรับกลุ่มผู้ฟังยุคใหม่ ทางบริษัทยังได้เพิ่มช่องทางการรับฟังผ่านแอปพลิเคชัน ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็สามารถรับชมและรับฟังผ่านโทรศัพท์มือถือได้โดยสะดวกง่ายดาย สถานีวิทยุโทรทัศน์ธนบุรี ยังประกอบด้วยหนึ่งช่องทีวีออนไลน์ ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท KHONTHONBURI ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ที่พรั่งพร้อมด้วยความบันเทิงจากรายการต่างๆ เอ็ม วี ทุกค่ายเพลง และสาระหลากหลาย อีกหนึ่งช่องสัญญาณ คือ ที วี ไอ พี เอ็ม Satellite ทีวีดาวเทียมจานสีส้ม ที่ฝ่ายรายการทีวีผลิตรายการออกสู่สาธารณชนทางช่อง สามสิบสาม ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ เวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ระยะเวลาที่ผ่านมาทางบริษัทได้รับความไว้วางใจจากผู้ประกอบธุรกิจหลายๆกิจการ ทำให้เกิดความเชื่อมั่นในทิศทางการดำเนินกิจการบนก้าวย่างที่เป็นมาตรฐาน และได้รับการยอมรับจากทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐและเอกชน และด้วยฐานผู้ฟังทั่วไปและกลุ่มแฟนคลับต่างๆ ที่ทวีขึ้นอย่างรวดเร็วเป็นจำนวนมาก จึงเป็นที่มาของกิจกรรมด้านต่างๆมากมาย ที่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะ ด้วยความร่วมมือ ร่วมแรง ร่วมใจ จากผู้คนในวงการบันเทิง ทั้งศิลปิน ดารา กลุ่มผู้ฟังทุกสาขาอาชีพ โดยมีบริษัทคนธนบุรีจำกัดเป็นสื่อกลางในการแบ่งปันน้ำใจ เช่น กิจกรรมช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในภาคใต้ กิจกรรมช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในกรุงเทพมหานครและปริมณฑล กิจกรรมอิ่มรักอุ่นใจ ปันน้ำใจให้คุณยายบ้านบางแค การทอดกฐินสามัคคี ถวายแด่วัดต่างๆ การรวมน้ำใจช่วยเหลือสตรีและเด็กที่ถูกกระทำรุนแรง และอีกหลายกิจกรรม บริษัทคนธนบุรีจำกัด ยังตอบสนองกลุ่มผู้ฟังที่ชื่นชอบการท่องเที่ยว ด้วยโปรแกรมการท่องเที่ยวภายในประเทศที่น่าสนใจ เน้นความปลอดภัยและคุณภาพ ทุกโปรแกรม มีมัคคุเทศก์ผู้ชำนาญ และจดทะเบียนเป็นบริษัทนำเที่ยวอย่างถูกต้อง ซึ่งมีโปรแกรมที่น่าสนใจอย่างเช่น กิจกรรมไหว้พระเก้าวัดเก้ามงคล ทั่วฝั่งธนในวันเดียว รับปีใหม่ ซึ่งจัดขึ้นต้นเดือนมกราคมของทุกปี กิจกรรมไหว้มังกรสามส่วน ตามฮวงจุ้ยสามจังหวัด หัวกรุงเทพ ท้องฉะเชิงเทรา หางจันทบุรี ไปกลับภายในวันเดียว ช่วงเทศกาลตรุษจีนเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปี กิจกรรมไหว้พระพิฆเนศ เทศกาลปีใหม่ไทย เดือนเมษายน กิจกรรมไหว้พระลอยน้ำห้าพี่น้อง พุทธปัญจภาคีวารีปาฏิหาริย์ อิ่มบุญเบิกบานรับเทศกาลวิสาขะ กิจกรรมไหว้พระโพธิสัตว์กวนอิมศักดิ์สิทธิ์ ลืออิทธิฤทธิ์สามปาง เดินทางสามถิ่น กินเจถือศีล ละบาปรับบุญ ช่วงเทศกาลกินเจของทุกปี นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมและโปรแกรมทัวร์อื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมาย และทางบริษัทยินดีบริการด้านการท่องเที่ยวทุกคณะ ทุกสถานที่ นอกเหนือจากโปรแกรมหลักด้วยบริการที่ประทับใจ ในนามคณะผู้บริหารและพนักงานบริษัทคนธนบุรีจำกัด ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติมาเยี่ยมชม หวังว่าคงได้มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งที่จะได้รับความไว้วางใจจากท่าน ในการเป็นสื่อกลางประชาสัมพันธ์ข่าวสาร หรือธุรกิจ กิจการ บริษัทคนธนบุรีจำกัด หวังว่าคงจะได้ต้อนรับท่านอีกครั้งหนึ่ง ในโอกาสต่อไป สวัสดีครับ